จะดีหรือเปล่า มีการร่วมเพศชายกับชาย
แล้วก็แก้ผ้า
เฮ้ยยังไม่เคยนะแต่ไอเดียดีนะคุณน้ำแล้วหน้าพี่เราอะก็ลอยออกมาจากกำแพงเนี้ยแล้วก็หายไปเลยตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าแบบถ่านเราเต็มหน้าเมจิกไปเซเว่นไปกิน
ต้องลอง สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับอั้มที่กระเทยรีวิวนะคะผู้ชายของเราวันนี้นะคะแบบหุ่นแน่นมากเห็นแล้วเสียวจุกกีไปหมดเลยนะคะแล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องแบบน่ารักกุกกิ๊กนะมีเรื่องความสยองด้วย แต่ว่าก่อนอื่นทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะไป
อยู่นะครับอายุ 27 ปีนะครับผมทำอาชีพเทรนเนอร์อยู่ครับ
นิสัยของคุณยูเป็นแบบไหนบ้างคะ
ร่าเริงนะครับผม friendly แล้วก็เป็นคนที่จริงใจ
ข้อดีของผู้ชายคนนี้เรามีอะไรบ้าง
จริงใจครับซื่อสัตย์ชอบช่วยเหลือไม่ชอบเอาเปรียบใคร
สเปคของคนที่ชอบ
ยิ้มสวยแล้วก็ผิวขาวนิดนึงชอบหน้าคมๆมากกว่าแต่ถ้านิสัยก็จะชอบคนที่ใจเย็นมีเหตุผลเข้าใจในตัวเรา
พอเขาโตแล้วไงเขา27แล้วไงเขาก็จะมองความรักไปอีกแบบหนึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่ากว่าที่จะได้ตัวคุณยูมาเนี่ยเหนื่อยมาก พลาดกันแล้วพลาดกันอีกวันนี้เลยมีบทลงโทษของคุณยู
ครับ
ถอดเสื้อคุยกันตอนนี้เลยค่ะ
จะดีหรือเปล่า
โอ้ my god สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่มาเลยค่ะ
กลางๆกัน7แล้วกัน
54 56หรือ58
54แล้วกัน
มีแฟนแล้วกี่คน
มีแฟนมาแล้ว3คนครับผมแต่ถ้าสมมติไม่ใช่แฟนนี่ ก็นิดนึงนะครับ
มีเขี้ยวเล็บมีความเจ้าชู้
มันก็ปกติไหมคุณอ้ำก็เป็นเหมือนกันใช่เปล่า
ไม่เป็นฉันไม่เป็นฉันเป็นคนเรียบร้อยแล้วอย่ามาเหมารวมนะ
เฮ้ยไม่ได้ถ้าเป็นคนโสดก็เรามีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้
ขอประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักหน่อยค่ะ
ดูแลตัวเองนะอะไรประมาณนี้ได้ปะ
จริงหรือไม่คุณเคยแอบกินกับลูก train ของตัวเองด้วย
อันนี้ไม่มีจริงอันนี้ไม่ใช่ไม่เคยยุ่งกับลูกเทรนเลย
แล้วมีลูก train มาอ่อยไหม
มี
เพศไหนมาอ่อยมากกว่า
LGBTQ
เขาอ่อยยังไง
เราไม่ต้องซื้อข้าวซื้อน้ำเลยนะคือทุกครั้งที่เขามา train เขาจะซื้อเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย
ไม่เขาแค่มีน้ำใจหรือเปล่า
ไม่ วันเกิดอะไรเงี้ยเขาจะซื้อของมาให้
คิดไปเองเธอคิดไปเองเขาแค่เป็นคน่ใจดี
ใช่ ไม
อ้าวก็บอกมาสิอีสัตว์
เราเคยโดนคนหลอกไหม
รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งใน IG ครับก็เริ่มโทรคอแต่เขาต้องบอกก่อนว่าเขาอยู่ภูเก็ตต้องบอกก่อนว่าคุยกันมาแบบ 2-3 เดือนเนี่ยคือไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
25อะ
ไม่25มันควรต้องแบบรู้แล้วไหมว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะ
คือแต่ตอนนั้นเหมือนว่าเราไม่ได้คุยกับใครเลยอยากเจอหน้าลางานไปเลยก่อนจะ บินมันเริ่มมีปัญหาเขาเริ่มบอกว่าที่บ้านเขาอะไม่อยากให้มีแฟนก่อนบินคืนนึงเขาบอกว่าพี่ชายเขารู้แล้วว่าแบบเราคุยกันอะไรเงี้ยเขาแบบไม่อยากให้ไปเจออะไรเงี้ยมาถึงเขาก็เหมือนวิดีโอคอลน่าจะใส่แมสเฮ้ยมันเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแบบ
ผัวหรือเปล่า
สุดท้ายจริงก็คือเขาไม่ได้มาเจอเราแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเรา fail แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องมา fail กับคนแบบนี้ด้วย
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเจอเขา
ไม่เคยเจอเขาเลย
มีการโอนเงินอะไรให้กันไหม
ไม่มี
ต้อนรับสู่เบญจเพสค่ะ
ใช่
คิดว่าร่างกายคุณยูเนี่ยอะไรที่มีเสน่ห์ที่สุด
อกแล้วกันใช่อกไหม คือตอนเด็กคือผอมมากน้ำหนักแค่45เองมันมี story คือชอบผู้หญิงคนหนึ่งเขา hot อ่ะเขาสวยมากอะไรเงี้ยเขาก็ไปกรี๊ดมือกีตาร์ของโรงเรียน
อ่า
เราก็ไปฝึกเล่นกีตาร์เสร็จปุ๊บเขาก็เลิกกรี๊ดกันเขาไปกรี๊ดคนมีกล้ามเราก็โอเคชวนเพื่อนไปยิมว่ะ สุดท้ายก็จบแล้วที่เราไม่ได้บอกเขา
ทุกวันนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ
ทุกวันนี้ก็ไม่รู้แล้วก็ไม่มีทาง
มีเรื่องหนึ่งที่พีคสุดคือเคยรถล้มสลบสลายไปหลายวันเลย
เลือดคั่งในสมองเลยนะตอนนั้นนะ
สาเหตุอะไม่อยากรู้อยากรู้ว่าตอนที่มันสลบสลายไปหลายๆวันเนี่ยเราไปไหนมาบ้าง
ไม่ได้ไปไหนนะ
เราเป็นคนฟัง The Ghost Radio บ่อยไงเราก็อยากจะรู้แบบว่าแบบเผื่อไปไหนมาเพราะว่าจะเล่าอะไรให้ฟังรุ่นพี่ตอนสมัยเรียนที่โรงเรียนเขาเป็นผู้ชายที่เกเรมากแล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแล้วก็รถล้มเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นเจ้าชายนิทราไปประมาณ 3-4 วันซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเลยแต่พอเขาฟื้นขึ้นมาเขากลายเป็นคนดีแล้วก็กลายเป็นแบบปั้มๆเป๋อๆอ่ะคนก็ไปถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาบอกว่าเขาอ่ะไปนรกมา เขาก็เลยกลัวว่าจะต้องตกนรกเขาก็เลยกลับมาเป็นคนดีแต่ว่าแบบเหมือนร่างกายไม่สมประกอบก็เลยแบบปั๊บมาเป๋อๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยูไม่เป็น แต่ชอบฟังเรื่องผีคุณอ้ำกลัวไหม
<laughs> ก็กลัวนะ
เคยเจอเป็นพี่ชายตัวเองแล้วกันพี่ชายเสีย
พี่ อ๋อพี่ชายเสียแล้วอ่ะ
พี่ชายเป็นคนที่ขี้แกล้งมากเราอยู่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่พอวันที่เสีย วันแรกตอนนั้นคือกลัวมากก็เปิดทีวีไว้ข้างนอกยายล้างจานเราก็ไม่อยากอยู่คนเดียวก็เลยแบบไปอยู่หลังยายก็ดูยายล้างจานแล้วก็เหมือนแบบเกาะๆอะไรเงี้ยแบบเรากลัวอะไรเงี้ยไฟห้องครัวดับ
อืม อืม อืมอืม เออ
แต่ไฟข้างนอกอ่ะ ยังติดหมดทุกอย่างยังติดหมดเลยนะ
อ่าอ่า
ดับแค่ห้องครัว ปุ๊บยายก็พูดว่าเฮ้ยจะแกล้งน้องทำไมน้องมันกลัวเฮ้ยสรุปมันเปิดว่ะ
รอ
นี่คือยังเบาๆนะ
อ่าอ่า
ตอนนั้นเราบวชด้วยบวชหน้าไฟใช่ปะแล้วคือมันเหนื่อยมันต้องตื่นเช้าเสร็จจากงานศพก็เลยมานอนเราก็หลับไปสักพักหนึ่งอยู่ดีตื่นขึ้นมาเว้ยปึ้งแล้วหน้าพี่เราอ่ะก็ลอยแบบ
อ่า
มาจากกำแพงเนี้ยแล้วก็หายไปเลย คือพูดแล้วขนลุกอยู่เลย ตอนนั้นรู้สึกว่ากลัวแต่แบบแปลกๆอะกลัวแบบว่าเขาอาจจะมาบอกลาเราก็ได้นั่นแหละคือการ
แต่ผมไม่ตั้งเพราะว่าโกนหัวแล้ว
ใช่
ลองเรียกดิลองเรียกแบบขอหวยสัก3ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยไม่มีแม้แต่เสียงแม้แต่ฝันก็ไม่เคย
มีแวบไหนไหมให้เรารู้สึกว่าหวั่นไหวกับเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีประสบการณ์สาวสองเลยแหละผ่านแอปหนึ่งแล้วตอนนั้น คือมันยังไม่กล้าที่จะเปิดใจมากอะไร
เข้าใจเข้าใจ
เลยก็เลยคุยกันเป็นเพื่อนเฉย
แล้วถามจริงรู้หรือยังว่าอ้ำเป็นกระเทยรู้หรือยัง
รู้แต่คุณน้ำสวยนะ
<laughs> เนี่ย มันเหมือนเป็นการแบบตบหัวแล้วลูบหลังอะรู้แต่สวยนะ
รู้ว่าสวย
อู้ อัปเดตเนี่ยค่ะคุณยูว่าตอนนี้ชีวิตทำอะไรอยู่บ้างคะที่ไหนเชิญเลยค่ะ
เป็นเทรนเนอร์แถวสาทรก็คือชื่อ Reborn Fit Studio ครับใครอยู่แถวสาทร
เออไปนะต้องไปแบบ
อยากเจออยู่นะฮะมาได้เลยนะครับผม
ไปเลยให้คุณยู train ให้แบบอยากจะเป็นหุ่นแบบนางแบบ
ได้
Victoria's Secret ปั้นให้เลย
โอ้โหมาได้เลย
ต้องออกเดทคิดว่า24ชั่วโมงจะทำอะไรบ้างและพาไปไหนบ้างเชิญเลยค่ะ
มาที่ห้องแล้วก็ทำกับข้าวเพราะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวอาจจะหากิจกรรมทำเหมือนแบบที่ห้องยูมีเลโก้ก็ช่วยอาจจะช่วยกันต่อเลโก้ ทำกับข้าวดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยครับผม
หุ่นแซ่บขนาดนี้เคยใช้ร่างกายเราให้เป็นประโยชน์ไหมแบบทำอาหารแล้วก็แก้ผ้าแล้วก็เอาอาหารมาไว้บนตัวอย่างเงี้ยนะคะเปิดประตูมาเจอเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเคยปะ
เฮ้ยยังไม่เคยนะแต่ไอเดียดีนะคุณน้ำน่าลองน่าลองเฮ้ยมีคอนเทนต์ได้เลยเนี่ย
ต้องลอง
เดี๋ยวเรา
ลองทำเซอร์ไพร
น่าไปทำคอนเทนต์ได้เลย
ส์ ทักษะพิเศษที่ทำได้แต่ไม่มีใครรู้เลยคือเรื่องอะไร
ยูเล่นกีตาร์เป็นยูสอนเต้นด้วยนะ
แสดงว่าทักษะเนี้ยมาตั้งแต่ตอนที่จะให้ผู้หญิงคนนั้นชอบ
ใช่ ผู้หญิงคนนี้ทำให้เราแบบเป็นหลายอย่างเลย
เธอต้องขอบคุณเขานะเขาทำให้เธอแบบทำอะไรหลายๆอย่างเป็นนะเคยมีช่วงไหนในชีวิตไหมที่เรารู้สึกว่ามันแย่แต่เราก็สามารถผ่านมันได้เรื่องอะไรคะ
ใช่ เราเคยมีแฟนคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราปิดใจไปนานมากก็คือตอนนั้นครับผมคือคบกันมา3 ปีที่บ้านต่างรู้อะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งคือมันเป็นวันสอบวันสุดท้ายลืมเน็กไท ไว้ที่หอเขา
อย่าบอกนะ
ก็เลย ขับรถไปเอะใจว่าเจอรองเท้าแล้วก็เปิดเข้าไป เราเห็นแฟนเรา ปิดผ้าปิดตรงนี้ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็นอน ข้างๆไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนกันมันเหมือนใน
อ่า ละคร
ละครเลยนะที่แบบว่ามันช็อกจนมันทำอะไรไม่ได้มันช็อกแบบเนี้ยเราก็แค่หยิบเน็กไทเราแวะถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปปุ๊บเราก็ค่อยปิดประตูเบาๆให้เขาเราก็มายืนแบบเฮ้ยมันคืออะไรวะ
แต่ถือว่ายังดีนะที่ยังคุมสติตัวเองได้เพราะบางคนนี่คือแบบตายเป็นตายเลยนะ
มันช็อกอะ
แสดงว่าณตอนนี้คือโสดเหรอ
โสดนะครับผม
ชอบคนอ่อนกว่าหรือแก่กว่า
สำคัญมาก แก่กว่า
ชอบจีบเขาก่อนหรือให้เขามาจีบเรา
จีบก่อนแล้วกัน
นิสัยแบบไหนที่เจอแล้วแพ้สุด
ขี้อ้อน
นี่อยากรู้เลยค่ะว่า skill การจีบของผู้ชายคนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวลองจีบให้ดูหน่อย
คุณอ้ำครับแล้ววันนี้ทานอะไรมาอย่างครับ
ไม่ค่ะไม่ทานแล้วค่ะกิน IF อยู่
กินมื้อแรกได้กี่โมงครับ
มื้อแรกตอน 9:30 ค่ะมื้อสุดท้ายตอน บ่ายสองครึ่ง ค่ะ
เดี๋ยวอยู่ทำกับข้าวให้กินนะคุณอ้ำชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อะไรก็ได้ค่ะที่อยากทำให้กินนะคะ
เป็นเนื้อแล้วกันเนาะเป็นข้าวผัดเนื้อแล้วกันนะครับ
อืม ใช่เป็นเนื้อแท่งก็ได้ค่ะชอบ
โอเค
<laughs>
ได้เลยครับ
เอาจริงถ้าเจอแบบผู้หญิงแบบนี้โอเคป่ะ
โอเคโอเคเฮ้ยถ้าทะลึ่งมาทะลึ่งกลับได้หมดอะ
ขอหนึ่งเพลง
เพราะเพลงเข้ากันไม่ได้ครับ
Synchronize
ใช่
โอ้ฉันชอบเพลงนี้เหมือนกันแล้วก็ไม่เคยด้วย
ไม่เคยก็เพราะใช่
แก่มากเลยฟังเพลงอะไรก็ไม่รู้ว่า
ชอบเพลงเก่าๆมากๆเลยนะ
คุณยูคะข้อความเข้าเขาบอกว่าเก๊กหน้าหล่อๆให้ดูหน่อยหนึ่งหน้าค่ะ
เฮ้ยไม่รู้ทำหน้าหล่อยังไงอะ
งั้นขอแบบน่ารักสุดๆเอาแบบหน้าหื่นกาม <laughs> ลองกัดปากล่างพูดคำว่าอาให้ฟังหน่อย
เออ ผมทำไม่ได้
แล้วณปัจจุบันเนี้ย27อ่ะเธอว่าเธอกล้าหรือยังกับการแบบ คบเพศทางเลือกอย่างเงี้ยเพราะว่าเธอบอกว่าตอนนั้นเธอยังแบบไม่กล้ายังกลัวอย่างเงี้ยณปัจจุบันเนี้ยความคิดในเรื่องนั้นมันเปลี่ยนไปไหม
มันเปลี่ยนไปนะเรารู้สึกว่าเราคุยได้
อ๋อ
ก็คุยได้เรารู้สึกว่าเราเปิดใจ
อืม คิดว่าจะไปเจอยูได้แถวไหนบ่อยสุด
เจอยากมากเลยอะอยู่เป็นคนที่ติดห้องมากอะเป็นคนที่ติดห้องมาก
เธอไม่เที่ยวไม่ดื่มไม่สูบหรอ
ๆบางครั้งไม่ดื่มบ่อยละมากสุดก็แค่ไปนั่งบาร์คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็กลับ
เธอมันเหงาเบอร์ไหนอะทำไมเราไม่มีเพื่อนไปนั่งล่ะ
แล้วก็กลับ มาจากเหนือก็คือเป็นคนลำปางใช่ไหมมาที่นี่ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนครับ
ถ้าเวลาที่คุณยูโสดอย่างตอนเนี้ยแล้วหิวหิวอ่ะหิวตามภาษาของกระเทยรีวิวอ่ะจะทำยังไงให้หายหิว
หาในไอจีแหละมั้ง
ชอบเอาใจแฟนไหม
เข้าใจมากเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบสูงสุด
อ๋อ ก็เรื่อยๆนะสกินติดตลอดนะ
เป็นคนตรงๆหรือเป็นคนลำเอียง
ลำเอียงนิดนึง
โดนเพื่อนแกล้งบ่อยมากโดนเพื่อนแกล้งครั้งไหนที่หนักสุดแล้วจำไม่ลืม
เอาถ่านทาหน้านี่แหละถ่านดำๆเนี่ยคือปีสี่แหละ ก็เลยกินเลี้ยงกันบ่อยแล้วเราก็คออ่อนไงเราก็ไปปากดีใส่เขาก่อนเฮ้ยใครหลับนะอย่าให้เจอนะอะไรเงี้ยใครหลับไปโดนแน่ทาหน้าเอยเอาเมจิกเขียนระวังนะอะไรเงี้ยเราก็พูดอย่างนั้นไงเราก็หลับไปก่อนปุ๊บแล้วเพื่อนมันก็ปลุก
เออเออเออ อืม
ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าแบบถ่านเราเต็มหน้าเมจิกไปเซเว่นไปกิน
ว่าเลยเสีย
ไป
ต้องไปเซเว่น
ซื้อมาม่าหน่อยลูกส่งกูหน่อยแบบเมามึนๆไป
อืม
ปุ๊บเราก็เข้าเซเว่นเราก็หิวเราไปซื้อ
เออ
เราก็เอ๊ะ ทำไมพนักงานไม่หัวเราะจัง แบบมันหัวเราะเราแล้วก็แบบ อะไรเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำปั๊มเลย โอ้โหทีนี้ จำตัวเองแทบไม่ได้
แสดงว่ายุคนั้นยังไม่มี IG Story ใช่ไหม
ยัง
ถ้ามีนะคือแบบบันเทิงอะ
ใช่
จะต้องออกเดทกลางคืนนะจะต้องเตรียมของไป3อย่างเตรียมอะไรบ้างคะ
มีดอกไม้ มีสถานที่ที่จะไปได้ปะ
อ่ะได้อะไร
ไม่รู้ว่าคุณน้ำ
DM ข้อความแปลกๆมาหาเราว่าไงบ้าง
ส่งรูปอวัยวะเพศตัวเองนี่แหละของผู้ชายนี่แหละมาให้เราดูมีการช่วยตัวเองส่งมามีการร่วมเพศชายกับชายส่งมาให้เราดู
เมนูอาหารที่ชอบกินอาหารอะไร
ชอบกินกะเพรา
ตอนกินกะเพราครั้งแรกอายุเท่าไหร่
13
13นี่ม.1 เองนะเธอ
คือแบบใช้คุ้มมาก
กับใครอะ
แฟนคนแรก
กินที่ไหนอย่าบอกนะว่าในโรงเรียน
ไม่ใช่กินที่บ้านผู้หญิง
ไม่แล้วตอนนั้นกินเป็นเลยเหรอ
ไม่เป็นอ่ะไม่เป็นก็คือไม่รู้ว่ากินไม่เสร็จอ่ะ
เคยเอาหมูสับเรามาตีหน้าตีปากใครเล่นไหม กิน1จานใช้เวลากี่นาทีคะ
15 ถึง 30 นาทีครับ
คำไหนที่จะรู้กันเลยว่าแบบเฮ้ยเธอเนี่ยฉันอยากกินกะเพราคำว่าอะไรที่ฟังเรารู้
เชิญรีบอาบน้ำสิ
ถ้าแฟนโง่ๆอ่ะไปเที่ยวกันปะไปเที่ยวกัน กินกะเพราเสร็จเขาก็ชมเราว่าไงบ้าง
เผ็ดมากๆเผ็ดเผ็ดแล้วก็แซ่บอะไรกัน
แล้วถ้าให้ตัวเองล่ะ ทำเสียงเผ็ดยังไงขอฟังหน่อยค่ะ ขอแบบ100 เม็ดเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยเร็ว นปจต.ของจริงไม่เกินจริงเลยนะเนี่ย วันนี้คุณยูให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ1 ถึง 10
8แล้วกันฮะ
รู้สึกและคิดเห็นยังไงบ้างกับ LGBT รอบตัวในปัจจุบันนี้คะ
โลกเรามันเปิดกว้างครับแล้วก็อยากเพศทางเลือกคือเขาเป็นคนน่ารักครับแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็ ดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ถามคุณยูดีกว่าวันนี้มาเจอกระเทยรีวิวเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับสนุกมากๆคุณอ้ำน่ารักมาก
สาแก่ใจจริงที่ได้คุยเพราะว่าก่อนจะได้คุยเราคาดกันไปคาดกันมาเยอะแยะไปหมดเลย ใครชอบคุณยูนะคะชอบความหุ่นแซ่บไปติดตาม IG ได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะออกกำลังกายก็ไปได้เลยที่ฟิตเนสที่คุณยูอยู่นะคะเข้าไปดูใน bio IG ได้ค่ะแต่ว่าถ้าใครชอบกระเทยรีวิวนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะเจอกันใหม่ week หน้านะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ สรุปแล้วคนนั้นไม่ใช่แฟนเธอใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยใช่
ใช่แหละแต่เลิกไปแล้วเลิกไปแล้ว
เสร็จสักทีเรียบร้อย ก็ได้นะไม่ติดนะคุณยู
นี่มันจะดูธรรมชาติกว่าเปล่า
ได้นะไม่ติดเลยคุณยูก้มกล้องนิดนึงก้มกล้องนิดนึง
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ค่ะ อันนี้คืออะไร
บ่าวเหนือนะฮะ
เฮ้ยคุณยูทำไมมือถือมันลอย
คุณ โอเค